อาถรรพ์ป่าก้อม วิญญาณสยอง
ในห้วงลึกของเทือกเขาภูหลวงอันเป็นที่ตั้งของผืนป่าดิบชื้นที่ยังคงความบริสุทธิ์และลึกลับ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อ บ้านก้อม ตั้งอยู่ท่ามกลางวงล้อมของขุนเขาและพงไพร ชาวบ้านก้อมใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ และที่สำคัญพวกเขาล้วนศรัทธาและเกรงกลัวต่อ อาถรรพ์ป่าก้อม มานับแต่บรรพบุรุษเล่าขานสืบต่อกันมา ตำนานเล่าว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ผืนป่าธรรมดา แต่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปกปักรักษาโดยวิญญาณและสิ่งลี้ลับ หากใครบังอาจลบหลู่คิดร้ายหรือกระทำการอันไม่สมควรจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวที่ยากจะอธิบายและยากจะหลีกเลี่ยงพ้น ดวงวิญญาณแห่งป่าจะติดตามหลอกหลอนจนกว่าผู้นั้นจะได้รับการชดใช้กรรม ไอ้ดำ พรานผู้ท้าทายอาถรรพ์ เรื่องราวที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงมากที่สุดและเป็นเครื่องเตือนใจชาวบ้านก้อมมาจนถึงทุกวันนี้ คือเรื่องของไอ้ดำ พรานหนุ่มร่างใหญ่ผิวคล้ำใบหน้าคมคายแต่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหอง ไอ้ดำเป็นพรานฝีมือฉกาจไม่เคยกลัวสิ่งใดไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจหรือแม้แต่ตำนานอาถรรพ์ป่าก้อมที่ชาวบ้านนับถือ เขามักจะหัวเราะเยาะเย้ยหยันเรื่องเล่าเหล่านั้นอยู่เสมอ
เอ้ยไร้สาระสิ้นดีอะผีสางเทวดาที่ไหนกันน่ะ มีแต่คนขี้ขลาดเท่านั้นแหละที่เชื่อ เฮ้อ
ไอ้ดำมักจะพูดพลางหัวเราะเสียงดังลั่น สร้างความไม่พอใจแก่คนเฒ่าคนแก่ผู้ศรัทธา วันหนึ่งข่าวลือเรื่องเก้งเผือก สัตว์ศักดิ์สิทธิ์หายากประจำป่าก้อมได้แพร่สะพัด ไอ้ดำได้ยินเข้าก็เกิดความโลภเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องล่าเก้งเผือกตัวนี้ให้ได้ ไม่ว่าใครจะห้ามปรามอย่างไรเขาก็ไม่สนใจคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างพากันเตือนถึงอาถรรพ์ขององค์การล่าเก้งเผือก แต่ไอ้ดำกลับหัวเราะเยาะอย่างไม่ยี่หระ
เอ้ยไอ้ดำเอ้ย เอ็งก็อย่าเที่ยวพูดลบหลู่ป่าเขาลำเนาไพรให้มันมากนัก เจ้าป่าเจ้าเขาเขาจะลงโทษเอา พูดก็พูดเถอะ สมัยตอนที่ข้าหนุ่มๆ ก็มีพรานหนุ่มอย่างเอ็งนี่แหละ พูดลบหลู่ป่าเขา แต่ไอ้พวกนั้นมักจะเจอดีกันทุกราย โถ่เอ้ยลุง ข้าว่าถ้ามันเก่งจริงอะนะ หรือว่าถ้ามันมีอยู่จริงอะให้มันปรากฏตัวต่อหน้าข้าสิ ข้าจะรู้ว่ามันจะแน่จะแค่ไหน
คำพูดอันโอหังของไอ้ดำสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับกำลังท้าทายอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็น ไอ้ดำเตรียมเสบียงและอาวุธอย่างครบครัน เขาออกเดินทางแต่เช้าตรู่มุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่ชาวบ้านไม่กล้าก้าวเข้าไป วันแรกผ่านไปอย่างราบรื่นไอ้ดำยังคงมั่นใจในตัวเองแต่เมื่อย่างเข้าสู่วันที่สองบรรยากาศในป่าก็เริ่มเปลี่ยนไป ต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียดกันจนแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน สร้างความมืดมิดและอับชื้นเสียงนกร้องและสัตว์เล็กๆก็เงียบหายไปเหลือเพียงเสียงลมที่พัดกรูดไปตามยอดไม้ ราวกับเสียงกระซิบกระซาบจากวิญญาณที่เฝ้ารอ ในช่วงบ่ายคล้อยไอ้ดำเริ่มได้ยินเสียงประหลาดประหลาดรอบตัวเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ดังแว่วมาตามสายลม บางครั้งก็เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เหมือนจะเรียกชื่อเขาซ้ำๆ
ดำ ดำ ไอ้ดำ เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ดำพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงเสียงลมพัดหรือเสียงสัตว์ป่า แต่ความรู้สึกเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจเริ่มทำให้เขากังวลเล็กน้อย เขาพยายามสะบัดความคิดเหล่านั้นทิ้งไป และเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่น เมื่อพลบค่ำมาเยือนป่ากลับยิ่งมืดมิดและเงียบสงัดกว่าเดิม ไอ้ดำตัดสินใจพักแรมใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาแผ่กว้างจนน่าเกรงขาม เขาก่อกองไฟขึ้นเล็กน้อยเพื่อไล่ความมืดและสัตว์ร้าย แต่แสงจากกองไฟกลับดูเหมือนจะยิ่งขับเน้นความมืดรอบข้างให้ลึกล้ำยิ่งขึ้น ขณะที่เขากำลังเตรียมตัวนอนสายตาของไอ้ดำพลันเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ไกลๆ แต่เมื่อเขาเพ่งมองให้ชัดเจนเงาเหล่านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ไอ้ดำพยายามปลอบใจตัวเองว่าตาฝาดไปเอง ในคืนนั้นเองขณะที่ไอ้ดำกำลังนอนหลับไหลอย่างเหน็ดเหนื่อย เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างราวกับถูกแช่แข็งในความมืดมิด ป่าเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกโพลงเมื่อเห็น เงาสีดำทะมึนขนาดมหึมา
เฮ้ย
ยืนตระหง่านอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร เงาร่างนั้นสูงเสียดฟ้าราวกับเป็นส่วนหนึ่งของความมืดมิดที่แผ่ปกคลุมผืนป่า ดวงตาสีแดงฉานสองดวงส่องประกายเรืองรองจ้องมองมาที่เขาอย่างน่าขนลุก ไอ้ดำพยายามขยับตัวแต่ราวกับว่าร่างกายของเขาถูกตรึงไว้กับพื้นดิน ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย จากนั้นเสียงหัวเราะแหบพร่าก็ดังขึ้นรอบตัวไอ้ดำ เสียงนั้นแหลมสูงและเสียดแทงแก้วหู ราวกับเสียงหัวเราะของปีศาจทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวไอ้ดำรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบรัดคอหอย จนเสียงกรีดร้องของเขาไม่สามารถเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้ ในความหวาดกลัวสุดขีดเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหูของไอ้ดำ เสียงนั้นเย็นเยือกและเต็มไปด้วยอาฆาตแค้น
เจ้าบังอาจมาลบหลู่ป่าแห่งนี้ เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต ไม่นะ อย่าทำข้าเลย ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ลบหลู่ป่าอีกแล้ว
เงาประหลาดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆร่างกายของไอ้ดำสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจะหมดสติไปคือดวงตาสีแดงฉานที่ค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนความมืดกลืนกินสติสัมปชัญญะของเขาไป เมื่อไอ้ดำฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาผ่านยอดไม้กระทบใบหน้า เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ท่ามกลางป่าลึกเพียงลำพัง อุปกรณ์ล่าสัตว์ทั้งปืนพรานมีดเสบียงและน้ำดื่มหายไปหมดสิ้นเหลือเพียงเสื้อผ้าที่สวมติดกาย แต่สิ่งที่ทำให้ไอ้ดำต้องตกใจที่สุดคือ
เฮ้ย
ร่างกายของเขามีร่องรอยขีดข่วน ฟกช้ำและรอยถลอกปอกเปิกไปทั่วราวกับถูกกลากไปตามพื้นดินเป็นระยะทางไกลๆ
เฮ้ย
และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ บนข้อมือข้างซ้ายของเขามี รอยสักรูปเก้งเผือก ขนาดเล็กปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนเป็นรอยสักที่เขาไม่เคยสักมาก่อนในชีวิต ไอ้ดำพยายามลุกขึ้นยืนด้วยร่างกายที่อ่อนล้าและจิตใจที่หวาดผวาถึงขีดสุด ความกลัวที่เคยเย้ยหยันได้เข้ามาแทนที่ความห้าวหาญทั้งหมด เขาดิ้นรนเดินกลับหมู่บ้านด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เขาใช้เวลาเกือบ2 วันเต็มกว่าจะเดินถึงบ้านก้อม เมื่อชาวบ้านเห็นสภาพของไอ้ดำก็ตกใจ พวกเขามองรอยสักรูปเก้งเผือกบนข้อมือของเขา แล้วก็พยักหน้าอย่างรู้กันพวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้ดำถูกอาถรรพ์ป่าก้อมเล่นงานเข้าให้แล้ว และรอยสักนั้นคือตราบาปที่ป่าได้ประทับไว้เตือนใจ หลังจากเหตุการณ์ในป่าวันนั้นไอ้ดำก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาเลิกเย่อหยิ่งจองหองและไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอีกต่อไป เขากลายเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูดจาและมักจะนั่งเหม่อมองไปยังผืนป่าก้อมอยู่บ่อยๆ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสำนึกผิด ชาวบ้านเล่าว่าทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวงไอ้ดำจะเดินเข้าไปในป่าพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้บูชาที่เตรียมมาอย่างดี และจะหายไปจนกระทั่งรุ่งเช้าโดยไม่มีใครกล้าติดตามหรือรู้ว่าเขาไปทำอะไรในป่าลึกแห่งนั้น บางคนเชื่อว่าเขาไปขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็เชื่อว่าเขาถูกผูกมัดด้วยพันธสัญญาบางอย่างกับเจ้าป่าเจ้าเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้คืออาถรรพ์ป่าก้อมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของไอ้ดำไปตลอดกาล เรื่องราวของไอ้ดำกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวบ้านบ้านก้อมทุกคนเคารพและเกรงกลัวต่ออาถรรพ์ป่าก้อม พวกเขาเชื่อว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ผืนป่าธรรมดา แต่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีสิ่งลี้ลับคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ และหากใครไม่เคารพไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ก็จะต้องพบเจอกับชะตากรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ ดังเช่นที่เกิดขึ้นกับไอ้ดำพรานผู้เคยโอหังท้าทายอาถรรพ์แห่งผืนป่า
คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ หากว่าชอบ ก็อย่าลืม กด Like กด Share กดถูกใจ และกดติดตามช่องน้องมอสไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสืบต่อไป ใครอยากฟังอะไร หรืออยากรับชมเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ทางเราจะตั้งใจทำและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ